สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหยกอีกแล้วนะคะ ในรายการ แปดสิบสี่ คารีวิว วันนี้นะคะหยกอยู่ที่ แปดสิบสี่ CARCENTER สาขากาญจนาภิเษกหรือศูนย์รวมรถเดอะเบสห้าอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้เอาใจคนที่เล็ง HONDA CITY นะคะ หรือใครที่อยากได้รถแบบสปอร์ตสปอร์ตแบบเท่ๆนะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะทะแดนเป็น HONDA CITY หนึ่งจุดห้า SV นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวทางด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะว่ามีอะไรให้ดูบ้างให้แบบว้าวอะไรอย่างงี้บ้าง นี่เริ่มจากด้านหน้าเลย ด้านหน้าก็คือเห็นไหมว่าน้องก็คือจะรูปทรงสปอร์ตดูเท่มากนะคะ นี่ตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ ยาวไปถึงเกือบเกือบสุดไฟหน้าเลยนะคะอ่าส่วนไฟหน้านะคะอันนี้ก็จะเป็น L R Projector Daylight นะคะ นี่รูปทรงก็ยังสวยงามอยู่นะคะ นี่แล้วก็เห็นไหมว่าตกแต่งด้วยรังผึ้งด้วย นี่ดูสวยงามดูเข้ากับรถเพิ่มลุคแบบเท่ๆสปอร์ตขึ้นมาเลยนะคะอ่ะแล้วก็ยังมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปตรงล้อดีกว่าว่าล้อของน้องเนี่ยจะขอบเท่าไหร่ล้อนี้ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงาน Honda เลยนะคะ ส่วนขอบนะคะจะอยู่ที่ขอบ สิบหก นะคะอ่าเรามาดูในส่วนของนี่ด้านข้างรถกันดีกว่าอ่าเริ่มจากกระจกข้างเลยนะคะ กระจกข้างไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงกระจกข้างนะคะ ก็คือสวยงามมากนี่ แล้วก็อันนี้ก็ตกแต่งด้วยเป็นสีดำรอบคันด้วยรอบคันเลยนะคะนี่ แล้วก็จะมีเขียน City อะไรก็คือดูสปอร์ตดูสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็มือจับอันนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็เป็นกุญแจ keyless ด้วยนี่พกกุญแจไว้แล้วก็เปิดอย่างนี้ได้เลยนี่สะดวกสบายฟังก์ชันก็คือแน่นจุกมากนะคะคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะว่ามีฟังก์ชันอะไรโดนๆบ้างอ่ะเรามาดูด้านท้ายกันเลยดีกว่านะคะ จะเห็นได้ว่านี่น้องเป็นน้องฉลามนะคันนี้เห็นไหมว่ามีขี้ปลาฉลามให้ด้วยหนึ่งนะคะ ก็คือตกตกแต่งเพิ่มแบบความสปอร์ตความเท่ขึ้นมาอีกนะคะ นี่แล้วก็รูปทรงไฟท้ายคือโฉบเฉี่ยวสุดๆนะคะ ดูสปอร์ตมาก รถก็คือสีสวยนะคะคันนี้นี่แล้วก็ตรงสัญลักษณ์ที่เขียนว่า City ก็คือตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะนี่ Honda ก็คือตรงนี้ก็คือตกแต่งด้วยโครเมียมหมดเลยนะอ่ะแล้วก็มีไฟทับทิมตรงด้านล่างด้วยนะคะสองจุดนะคะแล้วก็มีเซ็นเซอร์กันชนด้วยกันสองจุดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดท้ายกันเลยดีกว่านะคะว่ากว้างไหมนี่เปิดปุ๊บเด้งปรับคันนี้ นี่ก็คือก็ก็ก็กว้างนะนี่กว้างมากเลยคันนี้นะคะคือใส่กระเป๋าเดินทางกับของอะไรลังเลิงอะไรต่างๆก็คือได้ ห้า หก เจ็ดใบได้นะคะคันนี้ก็คือกว้างอยู่นะคะ ด้านหลังอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิด อันนี้ก็เลยดีกว่าว่ามีอุปกรณ์อะไรให้อ่าอันนี้ก็จะมีเป็นยางอะไหล่นะคะแล้วก็ แม่แรงนะคะนี่อุปกรณ์ครบชุดเลย ดูเท่แล้วก็อุปกรณ์ยังครบชุดอีกนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยจะเยอะจะแน่นแค่ไหนนะคะไปกันเลยค่ะ อ่าเข้ามาแล้วโอ้โหกลิ่นใหม่ตีนะคันนี้ขอบอกเลยว่าเลขไมล์เซอร์ไพรส์มากจริงเดี๋ยวเราต้องต้องห้ามพลาดนะใครอยากรู้เลขไมล์เนี่ยเลขไมล์น้อยจริงอ่ะ push start นะคะคันนี้นี่ สตาร์ทเลยนี่นี่หูเปิดมา กลิ่นใหม่วิกลิ่นใหม่จริงอ่ะไม่ได้ไม่ได้โม้นะตื่นเต้นมากเลยเพราะมันเป็นรถแบบว่าป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะเลขไมล์น้อยมากจริงอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากพวงมาลัยกันเลยดีกว่านะคะพวงมาลัยนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะข้างนี้นะคะข้างซ้ายนะคะก็จะเป็นปรับเพิ่มลดเสียงอะไรต่างๆนะคะนี่ส่วนด้านขวาก็จะมี cruise control ให้ด้วยนี่เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เด็ดมากเลยนะคะ cruise control แล้วก็ตรงนี้นะคะเห็นไหมน้องมีปีกงอกออกมาก็คือ paddle shift นะคะนี่ตัวนี้ก็จะช่วยให้เร่งเครื่องเร่งอะไรก็คือเราไม่ต้องเหยียบแล้วก็นี่กดตรงนี้ก็ได้เลยนะคะอ่าแล้วก็ส่วนไมค์เรือนไมล์นี้เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะคะแล้วก็เป็นมาตรวัดเรืองแสงด้วยนะคะอ่าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะก็ก็จะมีปุ่ม Econ ด้วยนะคะเป็นปุ่มประหยัดพลังงานเนาะอ่า เห็นไหมนี่ว่าด้านข้างก็คือตกแต่งด้วยสีดำแล้วก็ตัดตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีเป็นสีเงินเงินนะดูเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะอ่ะเรามาถึงตรงนี้ดีกว่าคอนโซลด้านหน้าเห็นไหมหูสี คือเข้ากับตัวรถมากเลยนะนี่สีนี้ก็เป็นสีเงินตัดกับสีดำดูสปอร์ตดูเท่มากๆเลยนะคะอ่ะมาถึงตรงนี้ก็มีแอร์สองตอนให้นะคะเย็นฉ่ำไปถึงด้านหลังแน่นอนเลยนะคะ อ่าแล้วก็ หน้าจอนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบ touch screen อ่ะเร่งเสียงอะไรได้นี่เห็นไหมมีเพลงขึ้นนะยังไม่พังนะเออเสียงยังเพราะอยู่นะเสียงนักร้องนะคะ <laughs> อ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะมีแบบยูอ่ะบลูทูธฟัง เอ็ม พี สาม ฟังวิทยุฟังอะไรได้ everything ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนี่เสียบสาย ยู เอส บี อะไรได้ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้หมดนะคะอ่ะแล้วก็ส่วนแอร์นะคะ ด้านนี้ก็จะปรับพัดลมอู้เย็นขึ้นขึ้นมาเลย นะคะนี่ ปรับก่อนอ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปรับอุณหภูมินะคะอ่าดูสวยงามดูแล้วก็ไฮโซมากแล้วก็แอร์เป็นระบบออโต้ด้วยนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีที่วางแก้วน้ำด้วยกันสองแก้วเลยนะคะอ่าอ่าแล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะของ Honda นั่นเองนี่แล้วก็ ถัดมาเรื่อยๆนี้ก็จะเป็นเบรกมือล่ะแล้วก็มีที่ใส่ของกระจุกกระจิกกระปุกกระปิกได้อีกนะอ่ะยังไม่หมดนะที่จะใส่ของจุกจิกนี่ยังมีที่ ที่พักแขนก็ยังมีที่ใส่ของจุกจิกได้อีกนะใส่ของจุกจิกได้เยอะนะคันนี้แล้วก็นี่มีที่ใส่เอกสารเอกสารต่างๆดูฟังก์ชันเยอะมากเลยนะคันนี้นี่แล้วก็ตรงนี้ก็มีกระจกให้ด้วยนะคะที่บังแดดสองด้านเลยนะคะนี่ตรงนี้ก็มี นี่แล้วก็เบาะส่วนเบาะนะคะเบาะนี้ก็จะเป็นเบาะหนังตัดกับด้ายแดงนะคะดูสปอร์ตดูเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของ Airbag นะคะ Airbag ก็จะมีด้วยกันสองจุดนะคะก็คือข้างๆกับคนขับนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันเลยดีกว่าว่ามันจะกว้างขวางไหมนะคะ โอเคนี่เราเข้ามาถึงห้องผู้โดยสารด้านหลังแล้วนะโอ้โหก็ยังกว้างพอสมควรนะคะก็คือผู้ใหญ่สามคนนั่งได้เหมือนเดิมเลยก็คือไม่เบียดไม่เบียดเสียดไม่แบบอึดอัดอะไรนะคะอ่าเรามาดูในส่วนของนี้นี่ที่วางแบบของจุกจิกอีกแล้วว่ารถคันนี้คือเท่แต่ก็วางของจุกจิกได้เยอะนะนี่ก็ยังมีที่จุดบุหรี่นะคะสองจุดเลยด้วยกันนะคะอ่าแล้วก็มาถึงด้านข้างอันนี้ก็ตกแต่งด้วย สีเงินตัดกับสีดำอีกแล้วนะคะสวยงามมากก็ยังมีที่วางแก้วให้ทั้งสองด้านเลยเนาะอ่าดูเห็นไหมดูกว้างหูเบาะก็นั่งสบายนะถือว่าสปอร์ตเท่มากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะคะว่าเครื่องมันกี่ซีซีกันนะ อ่าเปิดมาเลย นี่ กลิ่นใหม่มากแล้วก็ร้อนด้วยนะคะ นี่กลิ่นใหม่มากเลยนะคะนี่ดูได้เลยนะคะด้านในก็คือใหม่กริบมากจริงต้องบอกเลยว่าเลขไมล์นี่ห้ามพลาดเลยนะคะเลขไมล์ถือว่าเป็นสะพายของคันนี้เลยนะเพราะว่ามันน้อยมากจริงดูได้เลยนะคะเครื่องเดิมๆจากโรงงาน Honda เลยเนาะแล้วก็ รอยขันนงขันน็อตอะไรก็คือไม่มีเลยนะคะคันนี้เครื่องใหม่กริบจริงๆนะคะ ส่วนขนาดเครื่องนะคะก็จะอยู่ที่สี่สูบนะคะแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะแรงม้าก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้านะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปบอกเรื่องสะพายกันเลยดีกว่าเลขไมล์นะคะด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะจบไปแล้วนะคะกับการรีวิวนี่ HONDA CITY หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบเก้า นะคะเลขไมล์ของน้องเนี่ยเซอร์ไพรส์มากจริงบอกไปอย่าตกใจนะนี่เลขไมล์ของน้องเขาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่ มื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้นเอง น้อยมากๆนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า แบบนี้นะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ กับการที่ได้รถเหมือนป้ายแดงแบบนี้ออกไปนะคะ ก็คือถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะ ใครได้คันนี้ไปต้องรีบมาจับมาจองกันแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพราะว่ามือหนึ่งของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าเลยนะ ก็คือถูกกว่ากันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เลขไมล์เนี่ยย้ำอีกทีนะคะ เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ก็เด็ดก็จุกไม่แพ้กับรถน้องคนนี้เลยนะคะ ก็คือ เฮียใจดีนะคะ ช่วยออกค่างวดให้หนึ่งงวดนะคะ มูลค่าสูงสุดนะคะ ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ยังช่วยออกค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์นะคะ ค่าโอนรถนะคะ มูลค่าสูงสุด ห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ยังช่วยออกค่าประกันภัยต่างๆนะคะ มูลค่าสูงสุดอีก ห้าพัน บาทค่ะ ยังไม่หมดนะคะ แล้วก็ยังมีประกันเครื่องเกียร์นะคะ ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก หนึ่ง เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศเลยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภายใน หนึ่ง ปีอีกด้วยนะคะ แล้วก็ของแถมคือยกขบวนกันมาแถมให้คุณลูกค้าแบบจุใจ จุแบบอิ่มอกอิ่มใจกับของแถมกันเลยทีเดียวนะคะอ่าแล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะรีบมาจับมาจองน้องคนนี้นะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสิบสี่ Car Center นะคะ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ Car Center Channel นะคะ ก็คือสามารถทักมาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ช่อง แปดสิบสี่ Car Center ด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.